น้องเนย โอ้ยชุดวันนี้น่ารักมากเลย สวัสดีครับน้องเนยเชิญเลยครับโอ้ย รับรางวัลนี้ไปเลยนะเป็นปรากฏการณ์แห่งปีเลย น้องเนยทุกคน น้องเนยขอแบบ100ท่าเลยได้ไหม โพสเลยเต็มที่เลยทุกคนรอถ่ายอยู่เชิญเลยครับ1 2 3 4 5 6โอ้โห7 8มาได้เรื่อยๆนี่9 10สุดท้ายประมาณนี้ น้องเนยครับทุกคน โอ้โห เนาะชุดเป็นน้องผึ้งเหรอฮะ เป็นน้องผึ้งใช่ไหมอ๋อไม่นกนะไม่นก <laughs> ขอบคุณนะครับเนาะคิ้วชนกันเรียกเจ้าชู้นะแต่คิ้วแบบหนูเรียกน่ารักครับผม น้องเนยครับทุกคน นะน่ารัก มีมารยาทนะว่าย่อ <laughs> น่ารักสุดๆครับ <laughs> นี่แหละปรากฏการณ์ฮะปรากฏการณ์หรือเปล่าไม่รู้นะฮะผมอยู่บนเวทีไม่มีใครไม่ควักกล้องขึ้นมาเลยนะฮะน้องเนยน่ารักสุดๆนะฮะอีกสักหนึ่งโพสไหมไปแล้ว